สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เราเรียนรู้เรื่องมนุษย์กับงานในหนังสืองานเป็นพระพร Work is a Blessing ที่เขียนด้วยท่านอาจารย์ทิโมธีหลิวนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของหลังจากที่รู้ว่า พระเจ้ามีความสุขกับงานเราก็ต้องมีความสุขกับงาน พระเจ้าทรงสถาปนาลำดับอำนาจการปกครองให้กับมนุษย์มนุษย์รับมอบอำนาจต้องรับหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันครับการรับหน้าที่ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงที่มากับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มาก พี่น้องครับเราจะไม่กลายเป็นผู้บูชารูปเคารพเมื่อเรารู้ว่าอำนาจลำดับการปกครองที่พระเจ้าสาบาไว้นั้นจะต้องรักษาไว้คิดไว้ให้ดีครับเก็บไว้ให้ดีครับอย่าให้มีใครมาทำลาย เพื่อที่ว่าจริงๆแล้วพี่น้องครับเราจะเป็นผู้ปกครอบครองเหนือสรรพสิ่ง แต่เราสูญเสียความรู้สึกอัศจรรย์ใจเราไม่มีความรู้สึกว่าถูก motivate หรือถูกเรียกร้องหรือถูกขับเคลื่อนให้เป็นในทางของพระเจ้า ขอพระวิญญาณช่วยเรานะครับในขณะที่พระเจ้าทรงสร้างเราให้เป็นทั้งวิญญาณและวัตถุเราเองนั้นเป็น สิ่งที่ว่าสุดยอดแห่งการทรงสร้างของพระองค์แล้ว พระคัมภีร์ได้บันทึกที่มาของมนุษย์นะครับว่าพระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ขึ้นมาจากดิน คำว่าปั้นนั้นมีความหมายว่าพิถีพิถันครับ ลงรายละเอียดนะครับ และทรงประทานลมปราณแห่งชีวิตเข้าทางจมูก ทำให้มนุษย์เป็นผู้ที่มีชีวิตนี่นะครับคือที่มาของวิญญาณของมนุษย์ครับ แต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้ระบายลมปราณของพระองค์ลงไปในเรือนดินก็เป็นไม่ได้ที่มนุษย์จะมีชีวิตพี่น้องคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ ดังนั้นเองมนุษย์จึงเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวที่มีทั้งวิญญาณและวัตถุ นั่นหมายความว่ามีทั้งจับต้องได้ทั้งจับต้องไม่ได้นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ ได้ลงมาสวมสภาพเนื้อหนังครับพระวาทะของพระองค์คือพระเยซูได้ลงมาเป็นคนคนหนึ่งในหมู่พวกเรา โดยการเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เองพี่น้องครับทำให้เรา นะครับ จะต้องแสวงหาในการที่จะให้เราทั้งหลายอยู่ในพระทัยของพระเจ้าอยู่ในแผนการเลิศประเสริฐของพระองค์นั่นเอง ฉะนั้น ในขณะที่พระเยซูเป็นทั้งพระเจ้าและเป็นมนุษย์ในเวลาเดียวกันทำให้มันพระองค์นั้นเป็นทั้งวิญญาณและวัตถุเช่นเดียวกับเราด้วยพี่น้องครับเราก็มีวิญญาณของเรานะครับอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ถาม แล้วก็ถามต่อไปก็คือว่าแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นยังไงแน่นอนครับพี่ครับพี่น้องครับร่างกายของเรานั้นก็จะต้องเปื่อยเน่าไปตามกาลเวลานี่คือความเสื่อมอะไรก็ตามที่เป็นวัตถุจะต้องเสื่อมนะครับไม่มีอะไรที่ไม่เสื่อม แต่พี่น้องครับในขณะที่จิตใจฝ่ายวิญญาณของเรานั้นเติบโตขึ้น มันไม่มีเสื่อมครับ ถามว่าทำไมไม่เสื่อมเพราะว่าสะสมเป็นการสะสมเมื่อเราสะสมสะสมทรัพย์หรือออมทรัพย์นั่น นะครับแล้วก็ ตัดเงินของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในออมทรัพย์เดือนละเท่านี้เท่านี้เท่านั้นพี่น้องครับถึงเวลาปุ๊บเราก็ต้องเบิกได้ นะครับนอกจากลง ธนาคารจะเจ๊ง แต่ถามว่าธนาคารเจ๊งได้ไหมครับก็มีธนาคารแบงก์แบงก์แห่งประเทศชาติก็ ก็รองรับอยู่ ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เราเห็นนะครับว่าการที่พระเจ้า ต้องการให้เราเข้าใจเกี่ยวกับงานเพื่อที่จะให้เราทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถือว่าการทำงานเป็นพระพรนะครับ และมนุษย์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้เพลิดเพลินกับการทำงาน ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไงต่องานของเราก็ตามพี่น้องครับ ปฐมกาลเป็นซึ่งเป็นพระเจ้าของพระเจ้านะครับบอกกับเราว่างานที่ประสงค์พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นเป็นพระพรครับไม่ใช่คำแช่งสาปนะครับการที่พระเจ้าได้มอบหมายงานให้เราทำนั้นก็อย่าคิดว่า อะไรก็อะไรอะไรก็ฉันอะไรอะไรก็ผมงานเข้าอีกละอะไรทำนองนี้ พี่น้องครับถ้าเราเป็นอย่างนี้เราจะ ขาดพระพรนะครับพระพรจะ ย่อหย่อนในชีวิตของเรา เมื่อพระเจ้าได้มอบหมายเราทำงานเราก็ต้องทำเต็มที่ งานที่พระเจ้าประทานนั้นไม่ใช่คำแช่งสาปนะครับ แต่งานที่พระเจ้ามอบหมายเรานั้นถือเป็นพระพร อันนี้เป็นประการแรก ประการที่สองครับมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้เพลิดเพลินในการทำงาน ประการแรกบอกว่าการทำงานเป็นพระพรประการที่สองบอกว่ามนุษย์พระเจ้าสร้างขึ้นมาให้เพลิดเพลินในการทำงาน เมื่อเราเข้าใจความรู้สึกของเราทุกคนดีพี่น้องครับ เราเป็นคนหนึ่งท่านเป็นคนหนึ่งไหมครับที่ดิ้นรนต่อสู้กับความกดดันที่ทำงาน ในที่ทำงานอยู่ แน่นอนครับผมเองก็มีครับ แต่ว่าสิ่งต่าง ก็คือต้องกลับมาถึงความรักดั้งเดิมจุดเริ่มต้นที่เราสตาร์ทกับพระเจ้า ความตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับแรกเริ่มของพระเจ้าคือใช้เราไปเก็บเกี่ยวความสุขใจจากการทำงานของเรานะครับ ท่าน ศิษยาภิบาลก็ได้ช่วยเรา นะครับให้เราที่จะเก็บเกี่ยวความสุขใจจากการทำงานของเรา ฉะนั้นความสร้างสรรค์ของพระเจ้าเกิดขึ้นได้เพราะ เราครับ การสร้างสรรค์ของพระเจ้า creativity ของพระเจ้า เกิดขึ้นได้สะท้อนผ่านงานของเรา เพราะอะไรครับเพราะว่าเราถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระองค์เราเป็นเหมือนกระจกครับที่สะท้อนพระเจ้าออกมาให้คนอื่นเห็น เมื่อ เราทำงานเราก็สะท้อนถึงพระลักษณะแห่งความการทรงสร้างของพระเจ้า นะครับเมื่อพระเจ้าทรงสร้างเราให้เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงสร้างสรรค์และก็เสริมสร้างแล้วก็ ฟูมฟักเขาด้วยความรักครับ เราก็รู้จักรักเหมือนกับที่เขารู้จักรักเช่นเดียวกัน ดังนั้นเองสิ่งที่ชั่วคราวสำคัญเท่าสิ่งที่ถาวรนิรันดร์ ถามว่าในแง่นี้คืออะไรครับ ในแง่นี้สามารถอธิบายง่ายๆว่าพระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกสิ่งที่เป็นชั่วคราวนั้นจึงสำคัญเท่ากับสิ่งที่เป็นนิรันดร์เพราะอะไรครับเพราะคริสเตียนจำนวนมากนั้นแทบจะไม่รู้ตัวว่าได้รับถูกล้างสมองด้วยเศรษฐศาสตร์ คริสเตียนจำนวนมากแทบจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองถูกล้างล้างสมองโดย การซื้อเสียง พี่น้องครับคริสเตียนจะรู้ไหมครับว่าสิ่งนี้ผิดสิ่งนี้ถูก เอาแน่ๆครับ ก็คงจะยอมรับกันใช่ไหมครับว่า เราไม่สามารถหาอะไรที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ฉะนั้นเรา ต้องการการมีส่วนร่วมกับพระเจ้าในการทรงสร้างนะครับในการทำงาน แต่นี่คือการทรงเรียกอย่างหนึ่งในชีวิตของเรานะครับเพราะพระเจ้าไม่ได้แค่มอบหมายงานให้แต่พระเจ้ามอบหมายการครอบครองมอบหมายการครอบครองโลกนี้เท่านั้น เรามีหน้าที่ที่ร่วมกับพระเยซูพระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการรักษาลำดับความสำคัญการปกครองของอำนาจต่างๆเหนือทั่วโลกครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้เรารู้ว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้พระเจ้าสำแดงพระกรุณาของพระองค์ให้เรารู้ว่าองค์ตรีเอกานุภาพพี่น้องรู้จักใช่ไหมครับน้องๆรู้จักองค์ตรีเอกานุภาพเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเอกภาพนะครับ ซึ่งจริงแล้วตรีเอกานุภาพเนี่ยจะพยายามที่จะ ให้บทบาทที่ไม่เท่ากัน ซึ่งถามว่าถูกต้องตามศาสนศาสตร์ไหมการโหวตเข้าข้างตัวเองหรือคำตอบของตัวเองนั้นก็เป็น plagiarism นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราเห็นนะครับว่าชุมชนผู้เชื่อเนี่ยเขาต้องเป็นคนสกรีนเขาต้องเป็นคนกลั่นกรอง นะครับพระเจ้าทรงทำงานร่วมกันในตรีเอกานุภาพของพระองค์ยังไงนะต้อง ยกตัวอย่างให้ได้ต้อง ให้สาวกคนอื่นชิมหรือยังไงนะครับก็ต้อง มากราบขอโทษ นะครับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นที่เราทำผิด เราทำไม่ถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจึงทำให้เรารู้ครับว่าการทำงานนั้นมีความหมายเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอพี่น้องหากพี่น้องฟังไม่ทันพี่น้องลองกลับไปทวนฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้ทั้งหลาย มีความเข้าใจเกี่ยวกับงานว่างานเป็นพระพร งานเป็นสิ่งที่ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเราเพลิดเพลินการทำงาน และความสร้างสรรค์ของพระเจ้านั้นจะก็จะสะท้อนผ่านงานของเราได้นะครับและสิ่งที่ชั่วคราวสำคัญนะครับไม่แพ้สิ่งที่เป็นถาวรนิรันดร์เลยนะครับฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องมีส่วนร่วมกับพระเจ้านะครับเราต้องเข้าใจ และอยู่ในชุมชนของผู้เชื่อครับ เป็นการสุ่มเสี่ยงมากนะครับที่ย้ายบ้านออกไปไกลๆ แล้วก็ไม่สามารถมาโบสถ์ได้ นั่นคือความห่วงใยของศรีบานนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ ที่พระเจ้าได้ทรง ให้ข้าพเจ้าหลายชัดเจนว่า ข้าพเจ้าหลายไม่ควรถามว่า ข้าพเจ้าหลาย ทำอะไร ข้าหลายเป็นใคร แต่ขอให้ข้าหลายถามอย่างถูกต้องว่าพระองค์ต้องประสงค์สิ่งใด พระองค์ต้องประสงค์สิ่งใด ก่อนที่ข้าหลายจะถามว่าเราเป็นของใคร พี่น้องครับ อย่าถามว่าเราเป็นใครแต่ให้ถามว่าเราเป็นคนของใครถามตัวเองก่อนนะครับ ถามตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนของใครใครเป็นบอสของเราใครเป็นเจ้านายของเราจะใครเป็นเจ้าชีวิตของเราแน่นอนครับตอบได้หมดครับ คือพระเจ้า พระเยซูนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวข้องพระเจ้าตอบได้หมดแต่ผมถามว่าเราอ่านพระวจนะของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน นั่นคือสิ่งที่ฟ้องร้องเรานะครับ นี่คือสิ่งที่เมื่อเรามองไม่เห็นแม้เรามองไม่เห็นยามใดที่เรายังไม่สามารถมองเห็นได้แต่พี่น้องครับ เรา จะต้องให้พระเจ้าของพระเจ้านั้นเข้ามาในชีวิตของเราไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ข้าหลายไม่ได้เป็นผู้ที่ตาบอดฝ่ายวิญญาณขอบคุณที่พระองค์ทรงเปิดใจข้าหลายออกเพื่อที่ข้าหลายนั้นจะอยู่ในทางของพระเจ้ารับความรอดและสามารถที่จะทำงานได้อย่างเกิดผลมีประสิทธิภาพเพราะว่าข้าหลายนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้วข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาช่วยข้าหลายให้มีชีวิตที่บริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นช่วยข้าหลายห่วงใยคนอื่นมากยิ่งขึ้นเป็นผู้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่สิ่งต่างที่ข้าหลายนั้นพระองค์จะพงพอพระทัย ขอขอบพระคุณพระองค์จึงอธิษฐานกราบทูลมอบพี่น้องข้าพเจ้าให้เหนือความรักพระคุณและความรอดของพระองค์ตลอดไปด้วยเถิดกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
วันคืนที่สวยงามผ่านเวลาพันเปลี่ยน กลับหมุนวนเวียนเป็นวันที่ต้องมองมน ย้อนนึกถึงเรื่องราวพระเจ้านำผ่านพ้น เมฆฝนจะกลายเป็นฟ้าที่ดูงดงาม ความรักความเชื่อความหวังนั้นคือพลังให้ฉันก้าวไป ในโลกที่ฉันโหดร้ายฉันมีความรักพระองค์เยียวยา วันนี้ลำบากแค่ไหนยังมีความหวังในพระสัญญา ยังเชื่อและยังศรัทธาแม้มองไม่เห็น จะเดินต่อไป ความรักของพระองค์อดทนได้ทุกอย่าง ความหวังคือแสงสว่างในวันมืดมน เชื่อมั่นพระสัญญาในวันที่สับสน ให้พระองค์ทรงนำไปในทุกหนทาง ความรักความเชื่อความหวังนั้นคือพลังให้ฉันก้าวไป ในโลกที่ฉันโหดร้ายฉันมีความรักพระองค์เยียวยา วันนี้ลำบากแค่ไหนยังมีความหวังในพระสัญญา ยังเชื่อและยังศรัทธาแม้มองไม่เห็น ความรักความเชื่อความหวังนั้นคือพลังให้ฉันก้าวไป ในโลกที่ฉันโหดร้ายฉันมีความรักพระองค์เยียวยา วันนี้ลำบากแค่ไหนยังมีความหวังในพระสัญญา ยังเชื่อและยังศรัทธาแม้มองไม่เห็น จะเดินต่อไป ความรักความเชื่อความหวังจะนำเส้นทาง เดินไป